พี่น้องเอ้ยเอาลุงน้ำเย็นๆเนาะ
ขอบใจเด้อบ่าวแสน
อืมพากันเฮ็ดหยังกันนี่
เฮ็ดลักโง่กับน้องหม่อมเจ้าหั่นแต่เช้านี่สิบ้โมงเขาก็แล้ววังกันหนึ่งนี่
โอ เฮ็ด เฮ็ดละหัวบ่
โดย
อืมฮอดไสได้ลุง
นี่ฮอตตัวนี้มานี่แล้วนี่
เอ่อเรียกแล้วบ่บัดนี่ลุง
แล้วแหละมีแต่ทาตะนางเพิ่นมาให้
อ๋อท่าตะนางบ่
โดย
เอ
เฮ็ดกับน้องหม่อมเจ้าเพิ่นเมื่อยแล้วว่าสิเทอันนั้นแล้วมันเรือสอบหนึ่งกับครึ่งเทกัดเปิ้นตัวนั้นเด้
อ เทเทหยังกันน่ะ อ๋อสิเทกันกันเปื้อนนั่นบ่
โดยเพิ่นเมื่อยแล้วเรือยา
อ๋อ
ยกคำเลยเนาะบ่ตีแล้วแหละ
เออมื้อจังเฮ็ดก็ได้เนาะ
โดย
พักผ่อนก่อนมื้อนี้
ย่อกับน้องหม่อมเจ้าแล้วนี่
อันนี้บ่
เพิ่นย่อแม่นแล้วเพิ่นก็คนทรายคนหินแล้วก็ค่อยเป็นผู้ก้อย
เออ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะอากาศก็ ยังร้อนอ้าวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะฝนสิตกอีกบ่มื้อแลงนี่พี่น้องเอ้ย ปาโธ่ โอ้เสื้อเพิ่นเปียกบ่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าโธ่เนาะเอากราบทักทายสบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกับช่องบ่แสนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ว่า อ่ามาแต่หาสาวผลเนาะพี่น้องเนาะก็พอดีว่ามื้อนี้จังได๋เราก็ได้เข้ามาทางนี้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิเข้าไป อ่าถามข่าวถามข่าวทางอันลุงน้อยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากอ่าตั้งแต่มื้อเพิ่นพังลักหัวเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ ยังบ่ได้เข้ามาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็สิถ่ายถามข่าวถามข่าวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็จะพาเมื่อกันเด้อพี่น้องเนาะจังใดก็เบิ่งชมให้แน่เนาะพี่น้องเนาะไปเข้าไปเบิ่งชมนำกันผู้ใดพี่น้องเอ้ยอ่าอยู่ที่ที่ของลุงน้อยเพิ่นเนาะไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เออพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเจ้า อันนี้นมนี่ไว้ตอนลงเตี้ยนี่เนาะ เพิ่นมากันสองคนบ่ อ่าสองคนพอดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาน้ำเย็นๆมาให้ลุงเพิ่นก่อน <laughs> อ่าเจ้าพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำยังอังอยู่เนาะ เออเจ้า ไปจ้ะอันนั้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว เพิ่นกำลังอันผังละหัวอยู่เนาะ โอ้ดูกลัวอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าฝนตกโลดยุ่งไปเลยเนาะ อ่าดินร้อนตอนหญ้าน้ำแถวนี่รถ ยุ่งไปเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อสักหน่อยนี่ก็เขียวกุ้มเลยนี่ มีหญ้ามีตองได้นี่ขึ้นมาเลยนี่พี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ แล้วล่ะบ่ผังละหัวนี่เนาะมาล่าสุดก็ตั้งแต่เพิ่นฝังได้ประมาณ อ่า เท่าไหร่พูดนี่ สามสี่ลักนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโธ่ เรียบร้อยแล้วบ่บัดนี้บ่เซบ่เนาะ
มาแต่งานบ่
โดยลุง
หลานนี่
เออสบายดีเด้อลุงเด้อ
สบายด
<laughs> โดียโดยสบายดีเนาะ น้องมอมสบายดีเด้อ ประเทศสบายดีเด้อทางกันเด้อ <laughs> ลมแดดบ่ฮ้อนแดดหลายเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเอาลุงน้ำเย็นๆเนาะ
ขอบใจเด้อบ่แสน
อืมพากันเฮ็ดหยังกันนี่
เฮ็ดลักหัวกับน้องมอมเจ้าหั่นแต่เช้านี่สิบ้โมงเขาก็แล้ววังกันหนึ่งนี่
โอ เฮ็ด เฮ็ดละหัวบ่
โดย
อืมฮอดไสได้ลุง
นี่ฮอตตัวนี้มานี่แล้วนี่
เอ่อเรียกแล้วบ่บัดนี้ลุง
แล้วแหละมีแต่ทาตะนางเพิ่นมาให้
อ๋อท่าตะนางบ่
โดย
เอ
เฮ็ดกับน้องมอมเจ้าเพิ่นเมื่อยแล้วว่าสิเทอันนั้นแล้วมันเรือสอบหนึ่งกับครึ่งเทกัดเปิ้นตัวนั้นเด้
อ เทเทหยังกันน่ะ อ๋อสิเทกันกันเปื้อนนั่นบ่
โดยเพิ่นเมื่อยแล้วเรือยา
อ๋อ
ยกคำเลยเนาะบ่ดีแล้วแหละ
เออมื้อจังเฮ็ดก็ได้เนาะ
โดย
พักผ่อนก่อนมื้อนี้
ย่อกับน้องมอมเจ้าแล้วนี่
อันนี้บ่
เพิ่นย่อแม่นแล้วเพิ่นก็คนทรายคนหินแล้วก็ค่อยเป็นผู้ก้อย
เอ
เออลูกซอย
อ พากันมาเฮ็ดแต่เช้าพุ่นบ่นี่ลุง
มาสิบโมงนี่เลย
สิบโมง
โดย
อ๋อโดยโดยถือว่าแล้วแล้วทางนี้เนาะ
แม่น
อันนี้ตัวนี้น่ะแม่นประตูใหญ่บ่นี่ลุง
แม่นละสี่เมตรนี่หน่อย
แม่นบ่ เออบัดบัดตัวนี้เด้ซะลุงเขาสิเอาไปใส่
นั่นมันมันบ่ได้ระดับมันนี่ตัวห่างตัวห่างน้อยกะเอา
เอ
เขาบอกมันก็พอดีอยู่บ่ได้แทกเลยกะเอาได้นี่บ่ได้มีเม็ดแทกได้
อ เออเดี๋ยวเขาสิเอาไปใช้ใช้ตัวนี้เอาเสริมบ่หรือว่าเสริมซะอีกบ่
นี่ เสริม เสริมใส่ตัวนั้นแล้วมันห่างนี่
เอ่อตรงไหนมันห่างก็เสริมเข้าไปเนาะ
โดย
โอ้ บ่ได้เซบ่ฝนฝนตก แห้งบ่ลุงฝนตกทางนี้
แห้งนะทางบ้านก็แห้งนะ
เออทางบ้านก็แห้ง
โดย
หลังคาบ่ได้เปิดบ่ลุง
บ่เฮือนค่อยบ่ได้เปิดเฮือนจันผัดเปิด
<laughs> โอ
เฮือนลุงวังก็เปิด
้ เบิ่งก่อนหน่อยเนาะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่เนาะ
ได้บ่
อ่าตรงกันคักปานยังบาดนี่เนาะ
โดย
เอ่อโอ้ยังดีแต่ว่าหลังคาบ่เปิดเนาะ
บ่บ่เปิดลุงน้อยมีแต่มักอึแหละมันลงหน่อยหนึ่งสิ
บ่เออ
หัวโดยหัวบักอึลงหลังคาลุงน้อยยังคือเก่า
<laughs> อืม
นบอยู่แล้วลงอยู่กองตารางคืนนี่ก็
เออ
จนสั่นย่านลม
<laughs> ก็น้องสั้นบ่
สั่นแล้วมันมาแจ้งคือกลางเว้นนี่บ่ายโมงสิบห้า สิบห้านาทีหน่วยเบิ่งเบิ่งโมงนี่ได้โทรศัพท์ปิดแล้ว
เหลื่อมบ่
พอเริ่มมันลมแห้งมาเป็นแสงเป็นหยัง
เออ
ไป คือกลางเว้นเลย
แบบมาบมาแล้วก็แจ้งมาเลย
ย่าน แจ้งมาไปเลยมาเป็นพุงเลยได
เออ
ทั้งลมทั้งฝน
แม่นย่านหน่อยป๊บลงกองตารางพุ่น
มาแล้วก็แบบตกทั่วผ้าเลยนะ
ย่านจักซีนซับใส่คอใส่หัวจังลงหั่นนะ
อ๋อ <laughs> เวลามันลมมันแห้งเนาะ
คอไก่ก็บ่เป็นหยัง อันหัวอ้อมบ่เป็นหยังลงแต่หัวมักอึหั่นหน่อยนึง
เออ
อืมถือว่าปลอดภัยอยู่ลุงน้อยสองมื้อแล้ว
ปลอดภัยเนาะ อันแถวนั้นน่ะมีแต่เฮือนนั่นเอ่อ
อาจารย์ผัดเปิด
อ๋อ
เฮือนแม่ม้อยก็เปิดเฮือนลุงเสียงก็เปิดเฮือนลุงวังก็เปิดเฮือนลุงน้อยยังคือเก่า
โอ
อ่านบในนี่เลยลุงน้อยก็
้ เนาะ
เนาะเออนั่นแหละบ่เชื่อก็เชื่อแน่ได้เนาะบางคนว่าบ่อันนั้นอันนี้
<laughs> เออ เออๆ
ลุงน้อยนบอยู่จังซั่นจังซี่เว้าไปหั้นแหละเออจิตใจไผมันนั่นแหละ
โดย
<laughs> วิดวาง
<laughs> เออภาวนาไปนะบ่ให้
อืม
อันอันเปิดหลังคาขึ้นเนาะ
ลุงน้อยก็เว้าแล้วโอ้ยลุงน้อยจังซั่นจังซี่แหล้วเออก็เว้าไปความจิตใจออกไผมันนั่นแหละเนาะอืมก็วิดวางก็สาธุลุงน้อยก็
เออ เออ <laughs> โดยถือว่าผ่านไปด้วย
เออ
นอนเลยนะคืน
ดีเนาะ
โดย
นี้เนาะสงสัยบ่ได้นอนเลยจักบ่ลุง
อืม เออ
บ่บ่ได้นอนแล้วย้านจุดสั่นย้าน
นั่งนบอย่างเดียว
อื
นาลีรอเลย
ม
ขอบ่ให้เปิดแล้วเนาะ
แม่นลมมานี่จนบ่เห็นหุ่งเลยมืดป๊า
อืมแสดงว่าทางทางนี้น่ะสิแรงกว่าอยู่ทางบ้านเราเนาะ
มืดแล้วก็แจ้งมาพร้อม อืม
เฮาเนาะ
แม่น
อยู่ทางนี้อะนะดู
ก็ง่าไม้ทางละเก้าหกสิบหักเป็นลาว
เออแสดงว่าปลอดภัยบ่ทางหัวเรานี่บ่ได้เซเนาะ
บ่
เออเพราะว่าฝนตกแรงอย่าว่าดินเพิ่นบวมเพิ่นหยัง
โอ้คันมันอัน ผิดปกติก็โทรบอกบ่แซนแล้วบ่โทรก็มีอยู่
อืม
มันบ่ได้เป็นหยังเด้
<laughs>
ก็เลยบ่ได้ว่าหยังใดๆ
เออ
โดย
เอามื้อนี้ก็มาเยี่ยมเบิ่งกันแหล้วลุงเอ้ยทางบ่าวพามีเพิ่นบ่ได้ออกมาบ่มื้อนี้
โดย บ่เพิ่นไปอัปเดตเพลงเพิ่นได้
อ๋อเพิ่นไปถ่าย เอ็ม วี เพลงบ่
แม่น
อ๋อเพิ่นบ่ได้ออกมา
เพิ่นโทรบอกคืนเพิ่นว่าเคี่ยวเฮ็ดซะเด้อแต่นะอันหลักหัวหั่น
อ่าก็ถือว่าเพิ่นมาช่วยได้หลายมื้อเติบเนาะจนแล้วเพิ่นบ่ลุงหรือว่า
ผู้ใหญ่เพิ่นสิซอย บ่วานนี้ก็ลุงน้อยบ่ได้มาสองมื้อแล้ว
บ่บ่ได้มาสองมื้อแล้วกำลังมามื้อนี้บ่
โดย แม่น
อ๋อตอนแรกว่าออกมามื้อนี้สิพ้อลุงอยู่บ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
มากับน้องมอม
มาก็พ้อพอดีเลย
อืม
เอ่อมื้อนี้ก็ถือว่าแล้วแล้วบัดนี้เนาะยังแต่อันเทกันเปื้อนหั้นบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าเทกันเปื้อนแล้วก็ถือว่าถ้าตะนางมาแล้วก็แม่นใส่ตะนางบัดนี้เนาะ
โดย
อื
ถ้าเพิ่นเอามาเพิ่นแล้วยังบ่ฮู้ลุงน้อย
ม จักก้อลุง
หาเกาะเพิ่นว่า
หาก้อบ่
หาเกาะก็สิอ้อมหมดนี่แหละเนาะ
เออเบิดนี่แหละลูกเอ้ย
แม่นแล้ว
อ่าต้องต้องใส่เบิดนั่นแหละ
อืม
เราตีตอนนี้เราก็ตีใส่ข้างในนี้เนาะ
แม่น
ถ้าว่าเราบ่อ้อมเบิดมันก็เข้าทางนึงได้คือเก่า
เป็ดไก่เฮาก็สิออกเนาะ
เออ
อืม
วันนี้หลังจากที่ว่าอ้อมอหย่างเรียบร้อยแล้วก็ห่วยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าคือว่าได้หาแนวมาปลูกใช้ได้บัดนี้เนาะลุงเนาะ
โดยหาผักเอาหญ้ามาปลูกแล้วบัดนี้
อ่า อ่ามีมีข่าวดีหยังเพิ่มเติมอีกหรือบ่นี่ลุงหรือว่ายังบ่
ยังยังบ่ฮู้เดะ
ยังบ่ทันยังบ่ทันมีบ่
โดย
<laughs> เอาก็อ่าฟังไปเรื่อยๆแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็อ่ามาเฮ็ดมาหยังถ่าอยู่แถวนี้แหละเนาะลุงอ่าอ้อมตะลุ่มตะนางกันได้ถ่าก่อนเนาะ
โดย แม่น โดย
อ่าเรื่องสมเรื่องเสาก็จังว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่ามีทางท่านใดเพิ่นอยากช่วยอิหยังก็ก็ยินดีพี่น้องเอ้ยเนาะอยากให้ทางน้องมอมเพิ่นได้ชมได้เสาเนาะในเรือนวิชานั่นนะ
โดย
อ่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้เนาะทาง
แม่นวันเสาร์เด้
วันวันเสาร์เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่ามื้อใดวันเสาร์อาทิตย์น่ะเพิ่นออกมาเนาะอ่ามาช่วยเวียกจักหน่อยก็อ่าแล้วดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเวียกของเพิ่นก็มีแต่ว่าถ้าใส่ตะนางซื่อๆบัดนี้เนาะ
โดย
เออก็ทางสาวหล้าแหน่มาพามีแหน่เพิ่นมาอ่าช่วยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยสาวพ้นแน่มาซอย
<laughs> บ่
ซอยก็ต้นแรงก็พอดีหั้นเด้มันขดก็เลยยา
เอ
แล้วเลยเฮ็ดกับน้องพ้นแล้วน่ะ
อ บ่
อืม
เออโดยโดยพี่น้องเอ้ยเออไปฉันเอาไปโอ้น้องมอมเพิ่นอยู่พู้นพี่น้องเอ้ยไปหาน้องมอมน้องมอมเพิ่นก่อน ฮ่าโธ่ร้อนได้พี่น้องเอ้ยอากาศมันขนาดตอนแลงนี่ก็ยังร้อนอยู่เนาะ
โดย
อืม นี่ดินแห่พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็มุ่งใหม่ได้นี่เปิดได้เข้ามาเห็นแต่เสาโดย
เฮ็ดใหม่บ่ เออมาตอนเช้าเปิดอาลาดเลย
มากันอยู่ก็ไปเลยเด้คันอยู่
<laughs> โดยโอ้ทางประเทศเพิ่นก็อยู่นี่เนาะโดยพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเทื่อนึง อ่าตัว
มางานแต่งบ่
โดยมามาแต่งานแต่งกันสาวต้าแล้วก็พากันมาพี่เลย
อ๋อ อืม โดย
อ่าบ่เจ้าบ่ได้บ่บ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไป
อืม
ค่อยไป
ยังไม่หลุดยังแต่มอง
บ้านโนนยางนี้
อืมโดยโดยมาแต่โดนนะบ่นี่
โดนเต็มแรกมาแต่บ่ายโมงเออแต่ยังบ่ได้ท้ายหรอกหน่อย
อ๋อ <laughs> เออยังยังบ่ทันได้ถ่ายคลิปเพิ่นเนาะ อืมโดยนี่ก็มามื้อนี้ก็คือว่าอะไรพี่น้อยมาเยี่ยมทางลุงเพิ่นนี่แหละบ่ได้มีหยังหรอกมื้อนี้ก็ได้พี่น้อยเนาะมาถามข่าวถามข่าว อ่าบ่ได้ฟันหยังอยู่บ่ลุง
บ่
ช่วงนี้
บ่ได้พันแหละย่านล่มสองมือจุดสั่น
<laughs> ย่านลมเนาะ
บ่มีเวลานอนบ่
อย่าพายุแล้วอะ
เออย่านย่านพายุเนาะก็เลย
ย่านคืนก็สั่นอะไร
เออ
ย่านย่านลมแห้งขนาด
<laughs> เออตัวทางน้องมอมเด้ เป็นจั่งใดล่ะบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะหยุด
โดยมา
หยุดโรงเรียนก็มา
มาช่วยเพิ่นอยู่วัด
มาซอยเวียกทางทพ่อเนาะ
โดย
อ่า อยู่ดินใหม่พี่ได้พี่น้องเอ้ยยังแต่เพิ่นสิเทนี่บ่บัดนี้น่ะ
แม่นแล้วเพิ่นเมื่อยแล้วมื้อมื้ออื่นว่าสิเฮ็ด
เอ อ มื้ออื่นพุ่นเนาะ
น้องจะเมื่อยเลย
มื้ออื่น
น้ำก๊อกบ่
โดย
เทกันเปื้อนไว้พี่น้องเอ้ย เออมื้อนี้ก็เข้ามากับทางบ่ต้าแน่พี่น้องเนาะหลายคู่หลายคนอยู่เพราะว่าบ่ได้มาหาสองสามมื้อแล้วเนาะ
โดย
<laughs> มาจอบมังกรว่าแล้วล่ะบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังแต่ตะนางบัดนี้เนาะเอออุ้ยๆหงายดังบ่นี่บ่แฮงเด้เนาะ
โดย
เปอร์เซ็นต์อย่างเงื้องนะค่อยยับมันอย่างเงื้องอยู่แล้วมันนั่งเด้แม่น
เออฮะ อย่างเงื้องบ่ เออ
พาสองคนนั่งอ่ะ
เจ้าก็ยังมาอีกหน่อยหนึง
มีแต่ผู้นำนั่งหน่อยๆยำดิ
เออ มีมีผู้นั่นซ้ำเนาะ
ยับมาอีกกินแล้วมันสิเงื้อไปอีกเออ
เออๆๆมาเอามาพี่ก่อนซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
จังไดมัน
หงายลงหัน
เงื้องนี่บ่แฮงเด้เนาะ
กลัวกลัวฮอดความฝันนะ
แม่น
<laughs>
บ่ได้แม่นความฝันเด้อนี่
เออความจริงเด้เนาะ
ความจริงเด้นี่นะ
เออบ่ได้ไอ้กลัวอันเมื่อคืนนี้บ่ได้เนาะ ลุงน้อยหลายนั่งนบอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> อ้าย ได้ยังได้กินมื้อนี้ลุง กินแลงมื้อนี้
กินหมี่กินจักจ่อเมื่อมื้อแลงจักสิซื้อหยังบ่ฮู้แหละซื้อกระดูก
อืม
หมูใส่อันนั้นแหละ ใส่หมก อึนั่นแหละ
ใส่บักอื้อ
โดย
อืมแบบอื้อ
มื้อนี้กินหมี่พุ่นละห่อกับน้องหม่อมเจ้า
เอ่ อ พากันออกมา
อืม
นั่นพุ่นเนาะตั้งแต่เช้าพุ่นบ่
สิบโมง
สิบโมง
โดย
อืม มาก็หลังคาเปิดไปเบิดพุ่นน่ะพี่น้องเนาะเฮ็ดใหม่
มัดใหม่บ่
มัดใหม่เลยตัดมาใหม่อีกใหม่ก็มาแต่บ้านน้องจะไปถือ
อ่า อ่า มันก็บ่คันลมมาเนี่ยมันอยากไปแล้วได้ลุงเอ้ยผาตังไว้สินะ
แม่นเลย
เออมันบ่
ปะของเขาก็หันได้ลงแต่ส่ำนั้นแหละ <laughs> ของเขาน่ะ
อืม ถือว่าเฮือนน้องมีน้องไม้เพิ่นก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดยหันเด้เนาะลูกเช้ามาขึ้นหมู่เพิ่นเรียนนำกันตะกี้มสอง
เอ่อ น้องมอมเนาะ
แม่น
เออบ่ใช่ก็
มาส่งเพิ่น
บ่ได้เข้ามามื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอาแต่ก็ยังสิไปยินดีนำเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะจักมื้อก่อน ถือว่าอ่าผ่านไปด้วยดีเนาะ เออแขกคนก็หลายอยู่บ่น้องมอม
โดย ก็หลาย
หลายอยู่เนาะ อ่า
นั่งเป็นเจ้าของ
โอ้ขึ้นแล้วเนาะ
<laughs> ขึ้นเรียบร้อยแล้วยังแต่จักหน่อยก็ อ่าแถวนี้ก็เป็นหมู่บ้านเบิดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมานี่ว่ามีแต่เฮือน อ่าเป็นหลังเป็นหลังอยู่แล้วตอนนี้เพิ่นกำลังสิพากัน อ่า
นั่งแต่ว่า
เฮ็ดเนาะ อ่ากำลังเฮ็ดกำลังสร้างอะไรพี่น้องเอ้ยตั้งเสาย่อเสาเพิ่นแหละ จักหน่อยอ่าเดินน้องมอมนี่ก็จักหน่อยก็เห็นเสาเทะเลอแล้วนี่เนาะ <laughs> แต่ว่ายังบ่ทันได้มีงบตัวนั้นเนาะ อ่างบเรื่องเสาพี่น้องเอ้ยมันมีเอาจังไดก็ขอให้มีเข้ามาไวๆนะลุงเนาะ
โดยสาธุ
อ่าพอได้เฮือนอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย ตูบก็อยู่
<laughs> อืม
น้อยก็อยู่
ได้ๆบัดนี้กะว่าสิ ออกมาง่ายอยู่บ่หรือว่าได้ใดลุงเรื่องลูกย้ายสำมะโนครัวเลยใช่ลุงเป็นได้ใด
ยัง บ่มีแหละ ยังบ่ได้
อืม ยังบ่ทันได้บ่
บ่มีแต่ใบเก่าหมดกำหนดเลยมีแต่เฮ็ดใหม่ก็ได้พ่อบ้านว่า
เอ่ อ
บ่บ่
เฮ็ดเฮาเฮาเฮ็ดเริ่มต้นนี่เฮ็ดนี่เฮ็ดแบบใด
เฮ็ดแต่
สมมุติว่าสมมุติว่าเฮาสิย้ายมาอยู่พี่เฮาต้องต้องได้แจ้งก่อนแน่เนาะต้องเฮ็ดใบยกย้ายบ่
ขึ้นมาขึ้นพ้นชิมนู่นแล้ว
มาขึ้นอยู่พี่เลย
แม่นอยู่บ้านนั่นก็ยกย้ายมาแต่หลายปีแล้ว
อ่า ยากยากอยู่บ่หรือว่าบ่ยากปานใด
จักถามลูกนี่
เป็นไดน้องมอมง่ายอยู่บ่คันสมมุติว่ามา
เพราะว่าอั่นเราไปเฮ็ดใบที่ยั่งยืนที่อยู่
ย้ายมาอยู่พี่ซี้นะ
อั่น มาให้พ่อแล้วเดะ ใบยั่งยืนที่อยู่
ไปอยู่ที่อยู่แม่นบ่
ย้ายมาแล้วแต่ว่ายังบ่ได้มาแล่นเรื่องอยู่ทางนี้สิบ่
โดย มีแต่ตอนไปแล่นใบอันนั้นให้เพิ่นน่ะเดะ
ใบหนังสือดินนี่เด้
หนังสือซื้อดินน่ะบ่
โดยมีแต่ชื่อน้องมอมผู้เดียวได้
อ๋อ
ก็ใช้ชื่อน้องมอมนี่ข้อยยังบ่ได้ มีสำมะโนเลย
อ๋อ บ่แล้วก็คันคือว่ามาก็ เอ้อสิว่าจั่งใดพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นชื่อของของน้องมอมแหละ
อ้าวก็ก็บ่ซื้อดินก็อยู่ของน้องมอมบ่ได้หมายถึงว่าลุงเราบ่อยากให้มีใบสำมะโนครัวอยู่พี่นะ
อ่า
ก็สิเป็นหยังมีอยู่พี่แล้วก็ซื้อก็ของน้องมอมคือเก่าหั้นแหละอ่า
อ่า แต่ว่าสำมะโนยังบ่ได้มีเนาะ
บ่บ่มีมีตัวเก่าแต่ว่าหมดกำหนดแล้วหลายปีแล้ว
อ่า ต้องได้เฮ็ดใหม่บ่ลุง
ต้องเฮ็ดใหม่แหละ
แพงบ่เฮ็ดใหม่
เฮ็ดใหม่บ่เกินสองล้านสามล้านนำมงนี่แหละ
เอ่อสองสามล้านเนาะ
เจ็ดแปดแสนนี่แหละ
บ่
โดย
เออ
ลุงน้อยเว้านำตำรวจว่าสองล้านล้านห้าก็มาโลดก็เว้ากับตำรวจนะ <laughs> เออ
บ่เพราะว่าตอนนั้นน้องไปแล่น
<laughs> ไปรู้จักกับเพิ่นบ่
ใบยั่งยืนที่อยู่ อั่น ให้พ่อหั้นเดะ
อ่า
แล้ว เราก็เลยถามเพิ่นว่าเฮ็ดสำมะโนนี่แพงบ่ ถามพ่อบ้านเองนี่แหละ
อ่
น้องถาม
อืมอือๆๆ
า
เพิ่นก็ว่าสองคนนี่ก็บ่เกินเจ็ดแปดแสน เพิ่นว่าเอามาโลดหั้นนะ
อื
อืม
เพราะว่าน้อง
ม
ลูก
มอมก็อยู่ในอยู่นำป้าเนาะ
อืม
โดย
อ่าถ้าว่าแล่นก็คือมีแต่ของลุงลุงน้อยกับ
พระ
เมียเนาะ
โดย
ลุงน้อยกับป้าหั้น
อืม
อืม
ประมาณเจ็ดแปดแสนบ่
โอ้ก็
โดย
ธรรมดาอยู่เดะเนาะแบบว่าบ่ได้
อ่ามันก็อิงตาม
หมู่บ้านเนาะ
อ่าอิงตามบางหม้องนะพี่น้องบางหม้องก็แพงอยู่นะสำมะโนครัว
อ๋อนี่คือน้องมอมถามเพิ่นแล้ว
อ่า
ถามนายบ้านแล้วเนาะ
มีแต่ว่าคันเรามีงบก็แม่นเฮ็ดได้เลยเนาะลุง
แม่นแหละจักได้แล้วจักหน่อยก็บ่มีเงินเฮ็ดเฮ็ดมีอยู่เงินซื้ออันหนึ่งวิทย์อันหนึ่งซื้ออันหนึ่งวิทย์อันหนึ่งหั้นแหละเพิ่นช่วยเหลือก็เออ
อืม อืม <laughs> เราว่าใช้จ่าย หลายอย่างหลายแนวเนาะ
เออก็ดีใจนำเพิ่นแหละหันใจนำเพิ่นนั่นแหละแต่ละมื้อ
แบบว่าบ่พอสิได้แบบว่าตัดสินใจเฮ็ดซี้นะพี่น้องเนาะ
แม่น
โดย
ซื้ออย่างหนึ่งวิอย่างหนึ่งคือเพิ่นเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
บัดข้าวน้ำเป็นหลักคือว่าแหละเนาะ
อ่าเอาเอาซะพี่น้องสู้ต่อไปนั่นละลุงเนาะ
แม่นแหละ โดย
มื้อนี้ก็ทางบ่แสนมามื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังมามอบมาหยังให้ดอกพี่น้องเนาะมีแต่ว่า
โอ้ได้แล้ว
มาเยี่ยมมายามเด้อลุงเด้อมาอัปเดตให้ทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งพี่น้องเนาะ
โดย
โดย
<laughs> เอ่อเบิ่งก็สิเอาอันนี้ได้ให้ทางลุงเพิ่นพี่น้องเนาะพอได้
เออซื้อแนวกิน
ซื้อน้ำซื้อในให้ลุงเด้อ
โดยขอบใจ
อ่าโดยโดยขอบใจหลายลุงเอ้ย
อืมขอบใจบ่แสน
อ่าพี่น้องเอ้ย
ร่ำรวยเจ้าก็
เนาะไปซะเด้อลุงเด้อสิกลับบ้านแล้วบัดนี้เด้อน้องมอมเด้อ
โดย โดย โดย
โดย
อ่ามาเยี่ยมมายามเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม อืม
มื้อหน้าผู้ใดเพิ่นสิมีโอกาสก็สิมาแวะอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอออ่าสบายด
โดยโดยสบายดีเดี้อเนาะ
โดย
ปูนเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะปกไว้
ยังเหลือจักสอบของบ่
ยังสอบหนึ่งกับครึ่ง
อืมสองหนึ่งเครื่องไว้ว่าเราบ่ได้ซื้อมาหลายนะเนาะ
โดย
อ่าค่อยซื้อมาเทื่อน้อยถ้าซื้อมาหลายก็ย้านมันแข็งพี่น้องเอ้ยเราเฮ็ดบ่มันก็แข็งเนาะกับบ่มีหม้องหม้องไว้แน่
โดย
เอออ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะลักหัวที่ว่าทางอันลุงน้อยเพิ่นพังครับพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าอ่าเรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะมีแต่ว่าถ้าว่ามีตะคุ่มตะข่ายใส่กะเพิ่นก็สิเอามาใส่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะทางหมอแสนสิได้ก็ตัวจบคลิปเด้อเด้อพี่น้องเด้อเนาะก่อนอื่นก็ อ่าต้องกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมคลิปเนาะทางบ่แสนแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่แสนไปเด้อเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยขอให้ทุกท่านเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังดังปรารถนาเนาะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่แสนลาแล้วพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามทางลุงน้อยมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังมาอ่ามอบให้เพิ่นหรอกพี่น้องเนาะมาเยี่ยมมายามมาถามข่าวถามคราวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ